สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมารู้จักกับกฎหมายนะคะของร้านค้าอุปโภคบริโภคนะคะ แล้วก็จะมีเพื่อนๆนะคะในชั้นนะคะ มาแนะนำเกี่ยวกับการจัดตั้งบริษัทนะคะ การกำหนดชื่อบริษัทนะคะ การจดทะเบียนบริษัท การขออนุญาตภาษีต่างๆนะคะ หรือแม้กระทั่งที่เกี่ยวกับข้อกฎหมายนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ดรเกรียงไกรโพมณีด้วยนะคะ ที่ให้กลุ่มของพวกเรานะคะ ได้สร้างสรรค์คลิปดีๆคลิปนี้ออกมานะคะสำหรับกลุ่มเรานะคะ ก็ได้เปิดกิจการเป็นร้านค้าอุปโภคบริโภคนะคะ ซึ่งตั้งชื่อร้านว่าพระนครซุปเปอร์สโตร์จำกัดนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องทราบด้วยว่าการที่เราจะเปิดบริษัทนะคะ ขั้นตอนในการจดทะเบียนนั้นมีอะไรบ้างนะคะ ก็ต้องตั้งชื่อบริษัทของตัวเองเนี่ยห้ามซ้ำกับของคนอื่นนะคะ ที่เขาจดทะเบียนไปแล้วนะคะ แล้วก็ให้เราไปจดทะเบียนนะคะ ที่กรมพัฒนาธุรกิจใกล้ๆบ้านเราค่ะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ เราก็สามารถจองข้อมูลได้ในเว็บไซต์พัฒนาธุรกิจได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี บี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นั่นเองค่ะ หรือว่าเรานะคะจะไปจดทะเบียนหนังสือบริคณห์สนธิก็ได้นะคะ หนังสือบริคณห์สนธิเนี่ยก็คือการที่เราจะมีความต้องการที่จะจดทะเบียนเพื่อที่จะจัดตั้งบริษัทนั่นเองค่ะสำหรับหนังสือบริคณห์สนธินะคะ เราก็ต้องมีผู้ถือหุ้นนะคะ อย่างน้อย สาม คนในบริษัทนะคะ แล้วก็มีความประสงค์ที่จะจัดตั้งบริษัทนะคะ แล้วก็เราไปยื่นภายใน สามสิบ วันนะคะ หลังจากนั้นเราก็รอนายทะเบียนนะคะ แจ้งผลค่ะ
มาในส่วนของข้อมูลทั่วไปของบริษัทพระนครซุปเปอร์สโตร์จำกัดกันบ้างนะคะ บริษัทของเรานะคะก็จะมีจำนวนหุ้น เก้าหมื่น หุ้น มูลค่าหุ้นละ หนึ่งร้อย บาทค่ะ โดยจะมีสมาชิกผู้ถือหุ้นและผู้ก่อตั้งบริษัทนะคะ ทั้งหมด หก คนด้วยกันนะคะ ก็จะแบ่งเป็นคนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน หุ้นนะคะ และกรรมการของบริษัทเรานะคะ ก็จะเป็นคุณปัญญาธร กรกิจวราสกุลค่ะ ขั้นตอนในการดำเนินการจัดตั้งบริษัทจำกัดนะคะ ก็จะมีอยู่ สอง ขั้นตอนด้วยกันนะคะ หนึ่ง การจดทะเบียนหนังสือบริคณห์สนธิค่ะ สอง การจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทจำกัดค่ะ ข้อมูลที่ต้องใช้ในการจดทะเบียนหนังสือบริคณห์สนธินะคะ หนึ่ง ค่ะ ชื่อของบริษัท สอง ที่ตั้งสำนักงานแห่งใหญ่ค่ะ สาม วัตถุที่ประสงค์ของบริษัทที่จะประกอบกิจการค้าค่ะ สี่ ค่ะ ทุนจดทะเบียนจะต้องแบ่งเป็นหุ้นๆนะคะ หุ้นละเท่าๆกันค่ะ โดยมูลค่าหุ้นนะคะ จะต้องไม่ต่ำกว่า ห้า บาทค่ะ และ ห้า ค่ะ ชื่อ ที่อยู่ อาชีพ อายุ และเลขที่บัตรประชาชนค่ะ เอกสารที่ต้องใช้ในการจดทะเบียนหนังสือบริคณห์สนธินะคะ หนึ่ง ค่ะ คำขอจดทะเบียนบริษัทแบบอจหนึ่ง สอง หนังสือบริคณห์สนธิแบบอจสอง ชำระค่าอากรสแตมป์สองร้อย บาทค่ะ สาม แบบวัตถุที่ประสงค์ แบบว สี่ แบบขอใช้ชื่อนิติบุคคลเป็นภาษาต่างประเทศที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ อันนี้กรณีถ้ามีนะคะ ห้า หลักฐานให้ความเห็นชอบในการจัดตั้งบริษัทเพื่อประกอบธุรกิจจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อันนี้ใช้เฉพาะในการประกอบธุรกิจที่มีกฎหมายพิเศษควบคุมนะคะ หก สำเนาบัตรประจำตัวของผู้เริ่มก่อการลงทุนทุกคนค่ะ เจ็ด สำเนาหลักฐานการเป็นผู้รับรองลายมือชื่อกรณีถ้ามีนะคะ และ แปด ค่ะ หนังสือมอบอำนาจกรณีที่ผู้ขอจดทะเบียนนะคะ ไม่สามารถมายื่นจดทะเบียนได้ด้วยตนเองนะคะ ก็สามารถมอบอำนาจให้บุคคลอื่นเนี่ยดำเนินการแทนได้ค่ะ โดยจะทำหนังสือมอบอำนาจนะคะ แล้วก็มีการผนึกอากรสแตมป์สิบ บาทค่ะ มาในส่วนของสถานที่การจดทะเบียนนะคะ โดยบริษัทพระนครซุปเปอร์สโตร์จำกัดนะคะ ก็ได้ดำเนินการจดทะเบียนที่อาคารปรีชาคอมเพล็กซ์ ซี สอง ชั้น สาม ถนนรัชดาภิเษก เขตห้วยขวาง จังหวัดกรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์ นะคะ ซึ่งจะอยู่เยื้องๆกับสน.สุทธิสารเลยอะค่ะ ชำระค่าธรรมเนียมในการจดทะเบียนบริษัท ค่าธรรมเนียมในการจดทะเบียนหนังสือบริคณห์สนธินะคะ จะดำเนินการคิดจากเงินทุนจำนวนแสนละ ห้าสิบ บาทค่ะ โดยไม่ว่าจะมีเศษเกินไปกี่บาทนะคะ ก็ให้คิดเป็นจำนวนเต็มแสนเท่านั้นนะคะ ซึ่งการชำระค่าธรรมเนียมนะคะ เกณฑ์การชำระขั้นต่ำเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็สูงสุดเนี่ยไม่เกิน สองพันห้าร้อย บาทค่ะ และจากวิธีคิดนี้นะคะ ก็จะเอามาคิดกับบริษัทของเราได้ดังนี้นะคะจำนวนทุน เก้า ล้านบาทนะคะ คิดเป็น เก้าสิบ ทุน ดังนั้นแสนละ ห้าสิบ บาท ก็จะเป็นเงิน ห้าสิบ คูณ เก้าสิบ นะคะ ก็จะได้ทั้งหมด สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ มาในส่วนของค่าธรรมเนียมในการจดทะเบียนบริษัทกันบ้างนะคะ ก็จะคิดตามทุนการจดทะเบียนแสนละ ห้าร้อย บาทค่ะ แต่ขั้นต่ำในการชำระนะคะ ต้องไม่น้อยกว่า ห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็สูงสุดเนี่ยไม่เกิน สองแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ก็จะเอามาคิดกับบริษัทนะคะ ก็จะได้ค่าดังนี้ค่ะ จำนวนทุน เก้า ล้านบาทนะคะ คิดได้ เก้าสิบ ทุน ดังนั้นนะคะ แสนละ ห้าร้อย บาทนะคะ ก็จะเป็นเงิน ห้าร้อย คูณ เก้าสิบ นะคะ ก็จะได้เท่ากับ สี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ เพิ่มเติมสิ่งที่ต้องจ่ายในการจดทะเบียนนะคะ หนึ่ง ค่าธรรมเนียมในการออกหนังสือรับรอง ชิ้นละ สองร้อย บาทค่ะ สอง ใบสำคัญแสดงการจดทะเบียน ชิ้นละ หนึ่งร้อย บาทค่ะ และ สาม ค่ารับรองสำเนาเอกสาร ชิ้นละ ห้าสิบ บาทค่ะ ต่อไปก็จะเป็นภาพเอกสารต่างๆนะคะ ภาพหนังสือรับรองว่าบริษัทได้จดทะเบียนเป็นนิติบุคคล ภาพใบแจ้งผลการจองชื่อนิติบุคคล ภาพหนังสือมอบอำนาจ ภาพแผนที่ตั้งสำนักงานแห่งใหญ่พอสังเขปค่ะ ภาพหนังสือรับรองการจดทะเบียนค่ะ
ค่ะในส่วนของสไลด์นี้นะคะ จะเป็นการกำหนดชื่อกิจการ สถานที่ตั้ง ขนาดของกิจการ แล้วก็รายละเอียดของสินค้าที่จะขายค่ะ ชื่อกิจการของเราก็คือพระนครซูเปอร์สโตร์ค่ะ สถานที่ตั้งนะคะ ตั้งอยู่เลขที่ สามสิบห้า ถนนสงประภาหนึ่ง แขวงดอนเมือง เขตดอนเมือง จังหวัดกรุงเทพค่ะ ขนาดของกิจการนะคะ จะอยู่ที่ สิบหก เมตร คูณ ยี่สิบ เมตรค่ะ รวมทั้งหมดเนี่ย สามร้อยยี่สิบ ตารางเมตรค่ะ ส่วนรายการสินค้าภายในร้านนะคะ ของเราได้แยกเป็นประเภทไว้ทั้งหมด สิบสาม ประเภทค่ะ หนึ่ง เป็นขนมค่ะ เป็นพวก snack สอง นะคะ เครื่องดื่มค่ะ เช่นน้ำอัดลม น้ำเปล่า หรือน้ำผลไม้ค่ะ สาม ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดค่ะ สี่ เครื่องปรุงอาหารค่ะ ห้า อาหารแปรรูปค่ะ เช่นอาหารกระป๋องหรือว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะ หก เป็นอาหารสัตว์ค่ะ ส่วน เจ็ด เป็นอาหาร ซี พี แปด เป็นอาหารแช่แข็งค่ะ เก้า เป็นไอศกรีม แล้วก็ เอิ่ม สิบ เป็นของใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ เช่น ถ่านไฟฉายหรือว่าถุงพลาสติกค่ะ สิบเอ็ด นะคะ เป็นยาสามัญประจำบ้านค่ะ สิบสอง นะคะ เป็นสินค้าที่ต้องเสียภาษีสรรพสามิตค่ะ เช่นเหล้าบุหรี่หรือว่าไพ่ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ สิบสาม ค่ะ เป็นเครื่องสำอางค่ะ ก็เช่นแป้งตลับหรือว่าลิปสติกค่ะ
กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการจัดตั้งบริษัทนะคะ การจัดตั้งบริษัทต้องขอใบอนุญาตที่สำนักงานเขตท้องถิ่น ก็คือถ้าเราไปจัดตั้งบริษัทที่จังหวัดไหน เราก็ต้องไปขออนุญาตที่สำนักงานเขตท้องถิ่นของจังหวัดนั้นๆนะคะ ต่อมาหลักเกณฑ์การจดทะเบียนพาณิชย์ที่ถูกต้อง หนึ่ง ผู้ประกอบกิจการต้องขอจดทะเบียนพาณิชย์ภายใน สามสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่ได้เริ่มประกอบกิจการ สอง ผู้ประกอบการต้องแสดงใบอนุญาตไว้ในสถานที่ที่เปิดเผย สาม สถานที่จัดตั้งต้องตรงกับสถานที่ที่ระบุไว้กับตอนที่ได้ไปจดทะเบียน สี่ หากใบอนุญาตสูญหายชำรุด ต้องยื่นขอรับใบแทนใบทะเบียนพาณิชย์ภายใน สามสิบ วัน ห้า ผู้ประกอบการต้องแสดงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการจดทะเบียนพาณิชย์ต่อหน้าเจ้าหน้าที่นายทะเบียน หก ผู้ประกอบการต้องอำนวยความสะดวกต่อเจ้าหน้าที่พนักงาน เจ้าหน้าที่ที่เข้าไปทำการตรวจสอบสถานประกอบการ บทกำหนดโทษหากไม่ยื่นจดทะเบียนพาณิชย์ หนึ่ง ผู้ประกอบการไม่จดทะเบียนพาณิชย์ หรือแสดงรายการเท็จ หรือไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปทำการตรวจสอบ มีความผิดต้องระวังโทษ ปรับไม่เกิน สองพัน บาท หากยังไม่แก้ไขกระทำให้ถูกต้อง จะโดนปรับอีกไม่เกินวันละ หนึ่งร้อย บาท จนกว่าจะได้ปฏิบัติให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติมาตรา หนึ่งเก้า สอง หากใบทะเบียนพาณิชย์สูญหาย ไม่ทำการยื่นขอรับใบแทน หรือไม่แสดงใบอนุญาตไว้ในสถานที่ที่เปิดเผย จะโดนปรับไม่เกิน สองร้อย บาท หากกระทำความผิดต่อเนื่อง จะถูกปรับอีกไม่เกินวันละ ยี่สิบ บาท จนกว่าจะทำให้ถูกต้อง สาม ผู้ประกอบการหากทำการฉ้อโกงประชาชน ปลอมแปลงสินค้า หรือทำการทุจริตใดๆ จะถูกสั่งถอนใบทะเบียนพาณิชย์ และถ้าหากถูกสั่งถอนแล้วจะไม่สามารถประกอบกิจการได้ สี่ หากถูกสั่งถอนใบทะเบียนพาณิชย์ แล้วยังประกอบกิจการ จะโดนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท จำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือทั้งจำทั้งปรับ ต่อมากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสุรายาสูบไพ่นะคะ การขายสุรายาสูบไพ่ต้องยื่นขอใบอนุญาตที่กรมสรรพสามิตตามพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิตนะคะ ผู้ใดขายสินค้าสุรายาสูบไพ่มิได้เสียภาษี หรือเสียภาษีไม่ครบ มีโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง เดือน ปรับตั้งแต่ ห้า เท่าถึง สิบห้า เท่า ของภาษีที่จะต้องเสียหรือที่เสียไม่ครบ แต่ต้องไม่ต่ำกว่า แปดร้อย บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ต่อมาเป็นการขายสุรา หนึ่ง การขายสุราประเภทค้าปลีกนะคะ ต้องมีการขอใบอนุญาต ใบอนุญาตมีอายุ หนึ่ง ปี นับตั้งแต่วันที่ได้รับอนุญาต ฝ่าฝืนขายสุรา โดยไม่มีใบอนุญาต หรือไม่แสดงในสถานที่เปิดเผย หรือไม่ตรงกับสถานที่ที่ระบุไว้ ปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท ตามมาตรา หนึ่งเก้าหก และมาตรา สองศูนย์ห้า บุคคลที่ห้ามขายสุรานะคะ หนึ่ง คือบุคคลที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ และก็คือบุคคลที่เสียสติจนคล้องสติไม่ได้มึนเมา สอง วันห้ามขายสุรานะคะ ก็คือวันพระใหญ่ต่างๆ วิสาขมาฆบูชา วันเข้าพรรษา วันออกพรรษา สาม เวลาการขายสุราก็ตั้งแต่ ห้าโมงเช้าถึงบ่ายสอง แล้วก็ตั้งแต่ ห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่ม สี่ วิธีห้ามขายสุรา ห้ามใช้เครื่องขายอัตโนมัติ ห้ามเร่ขาย ห้ามลดราคา หรือห้ามทำการใดๆนะคะ ที่ส่งเสริมการขาย ต่อมาเป็นการขายยาสูบนะคะ การขายยาสูบต้องขอใบอนุญาต ใบอนุญาตมีอายุครบ หนึ่ง ปีตั้งแต่ได้รับใบอนุญาต ฝ่าฝืนขายยาสูบโดยไม่มีใบอนุญาต ไม่แสดงใบอนุญาตไว้ในสถานที่ที่เปิดเผย หรือสถานที่ที่ที่ขอใบอนุญาตไม่ตรงกับที่ระบุ มีความผิดต้องระวังโทษ ปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท ตามมาตรา หนึ่งเก้าหก และมาตรา สองศูนย์ห้า การขายไพ่ก็เหมือนกันนะคะ ต้องมีใบอนุญาต ใบอนุญาตมีอายุครบ หนึ่ง ปีตั้งแต่ได้รับใบอนุญาต ฝ่าฝืนขายไพ่ ไม่มีใบอนุญาต ไม่แสดงในสถานที่ที่เปิดเผย ไม่ตรงกับสถานที่ที่ระบุ มีความผิดปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท ตามมาตรา หนึ่งเก้าหก และมาตรา สองศูนย์ห้า ต่อมาเป็นสถานที่ที่ห้ามขายสุรายาสูบไพ่นะคะ ก็คือสถานที่ปฏิบัติธรรม สถานศึกษา สถานพยาบาล สวนสาธารณะ สถานที่น้ำมันเชื้อเพลิง สถานที่ราชการ หรือสถานที่อื่นๆที่รัฐกำหนด
สินค้าอาหารสด สำหรับกฎหมายข้อบังคับในการขายอาหารสด ก็จะมีมาตรา สิบสี่ ห้ามมิให้ผู้ใดตั้งโรงงานผลิตอาหารสดโดยไม่มีใบอนุญาตนะครับ มาตรา สิบห้า ห้ามมิให้ผู้ใดนำเข้าอาหารสดเพื่อจำหน่ายโดยไม่มีใบอนุญาต มาตรา สิบหก บทบัญญัติมาตรา สิบสี่ และ สิบห้า ไม่ให้บังคับแก่ หนึ่ง ผู้ที่ได้รับใบอนุญาตเฉพาะคราว สอง การผลิตนำเข้าส่งออกอาหารเพื่อเป็นตัวอย่างสำหรับการขึ้นทะเบียนตำรับอาหาร มาตรา สิบเจ็ด ใบอนุญาตจะคุ้มกันถึงตัวลูกจ้างหรือตัวแทนของผู้ที่ได้รับอนุญาตด้วย มาตรา สิบแปด ใบอนุญาตให้ใช้ได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมของปีที่ สาม นับตั้งแต่ปีที่ออกนะครับ สินค้ายารักษาโรค สำหรับกฎหมายข้อบังคับในการขายยารักษาโรค ก็จะมีมาตรา สิบสอง ห้ามไม่ให้ผู้ใดผลิตนำเข้าหรือจำหน่ายยาแผนปัจจุบันโดยไม่มีใบอนุญาต มาตรา สิบสี่ ใบอนุญาตในการผลิตนำเข้าหรือจำหน่ายยาแผนปัจจุบันจะออกให้ได้ต่อเมื่อ หนึ่ง เป็นเจ้าของกิจการหรือมีฐานะพอที่จะดำเนินการได้ สอง อายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ สาม มีที่อยู่ในประเทศไทย สี่ ไม่เคยได้รับโทษจำคุก เว้นแต่พ้นโทษมาแล้วไม่น้อยกว่า สอง ปี ห้า ไม่เป็นบุคคลวิกลจริตหรือคนไร้ความสามารถ หก ไม่เป็นโรคตามที่รัฐมนตรีประกาศกำหนดในราชกิจจานุเบกษา เจ็ด มีสถานที่ผลิต สถานที่ขาย สถานที่เก็บรักษาที่มีลักษณะตามที่กำหนดนะครับ แปด ใช้ชื่อในการประกอบพาณิชยกิจได้ถูกต้องตามที่กำหนด
การขออนุญาตต่างๆ มีดังนี้ หนึ่ง ขอใบอนุญาตขายสุรายาสูบและไพ่ค่ะที่กรมสรรพสามิต เอกสารประกอบการขออนุญาตมีดังนี้ หนึ่ง สำเนาบัตรประชาชน สอง สำเนาทะเบียนบ้าน สาม ใบทะเบียนพาณิชย์ สี่ วาดแผนที่ตั้งร้านค้า ขั้นตอนการขออนุญาตขายสุรายาสูบและไพ่ หนึ่ง ยื่นคำขอและหลักฐานเพื่อขอใบอนุญาตขายณสำนักงานสรรพสามิตเขตพื้นที่ สอง ยื่นคำขอพร้อมหลักฐานต่างๆ สาม เจ้าหน้าที่ตรวจสอบหลักฐานและชำระค่าธรรมเนียม สี่ เจ้าหน้าที่ออกใบอนุญาต ห้า ปิดใบอนุญาตไว้ที่ร้านค้าในที่เปิดเผยให้เห็นชัดเจน แบบคำขออนุญาตขายสุรายาสูบและไพ่ สยพหนึ่ง ใบอนุญาตขายสุราประเภทที่สอง ใบอนุญาตขายยาสูบ ใบอนุญาตขายไพ่ สอง ขออนุญาตขายยาแผนปัจจุบันที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาค่ะ เอกสารประกอบการขออนุญาตมีดังนี้ หนึ่ง รูปถ่ายของผู้ขออนุญาต สามคูณสี่ เซนติเมตร สอง เอกสารแสดงความเป็นเจ้าของกิจการและหลักทรัพย์ สาม สำเนาทะเบียนบ้าน สี่ ใบรับรองของผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรม ห้า สัญญาระหว่างผู้ขออนุญาตและผู้ซึ่งรับจะเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ของผู้ขออนุญาต หก สำเนาใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ หรือสำเนาเอกสารแสดงว่าเป็นผู้สำเร็จหลักสูตรการอบรมตามมาตรา สี่สิบแปด แห่งพระราชบัญญัติยาฉบับที่ สาม พศ สองพันห้าร้ ยี่สิบสอง เจ็ด เอกสารแสดงว่าเป็นผู้ดำเนินกิจการ กรณีนิติบุคคลเป็นผู้ขออนุญาต แปด เอกสารอื่นๆถ้าจำเป็น ขั้นตอนการขออนุญาตขายยาแผนปัจจุบันแบบขอยสอง หนึ่ง ติดต่อรับคำขออนุญาตณสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด สอง จัดเตรียมเอกสารการขออนุญาต สาม ตรวจสอบตั้งชื่อสถานที่ชื่อร้านกับเจ้าหน้าที่ก่อนจัดทำป้ายร้าน สี่ จัดเตรียมสถานที่และป้ายต่างๆให้เรียบร้อย ห้า ยื่นเอกสารขออนุญาตขายยาแผนปัจจุบัน หก ติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อทำการนัดหมายตรวจสอบสถานที่ เจ็ด เจ้าหน้าที่แจ้งผลตรวจสอบสถานที่ กรณีผ่านรอรับใบอนุญาตภายใน ห้า วันทำการ ถ้าไม่ผ่านทำตามแนะนำของเจ้าพนักงานและส่งผลการแก้ไขให้พนักงานตรวจสอบคำขออนุญาตขายยาแผนปัจจุบัน เฉพาะยาบรรจุเสร็จที่ไม่ใช่ยาอันตรายหรือยาควบคุมพิเศษแบบขอยสอง ใบอนุญาตขายยาแผนปัจจุบันเฉพาะยาบรรจุเสร็จที่ไม่ใช่ยาอันตรายหรือยาควบคุมพิเศษแบบขอยหก สาม ขออนุญาตจัดตั้งสถานที่จำหน่ายอาหารและสถานที่สะสมอาหารที่สำนักงานเขตของกรุงเทพค่ะ เอกสารการประกอบใบขออนุญาตมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง สำเนาบัตรประชาชน สอง สำเนาทะเบียนบ้าน สาม สำเนาทะเบียนบ้านของที่ตั้งร้าน สี่ หนังสือรับรองการจดทะเบียนนิติบุคคล ห้า ผลการตรวจสอบสุขภาพหรือใบรับรองแพทย์ของพนักงานผู้สัมผัสอาหาร ขั้นตอนการขออนุญาตหรือหนังสือรับรองการขอใบอนุญาตจัดตั้งสถานที่จำหน่ายอาหารและสะสมอาหาร ดังนี้ค่ะ เตรียมเอกสารหลักฐานต่างๆให้พร้อม ติดต่อที่สำนักงานที่ตั้งร้าน กรอกแบบฟอร์มสอหนึ่งตามที่เจ้าหน้าที่จัดให้ ยื่นเอกสารให้กับเจ้าหน้าที่ เมื่ออนุมัติให้ออกใบอนุญาต เจ้าหน้าที่จะแจ้งให้มารับเอกสารพร้อมชำระค่าธรรมเนียมภายใน สิบห้า วัน เมื่อได้รับใบอนุญาตหรือหนังสือรับรองการจัดตั้งแล้ว ต้องแสดงอย่างเปิดเผย ใบอนุญาตจัดตั้งสถานที่จำหน่ายอาหาร ใบอนุญาตจัดตั้งสถานที่สะสมอาหาร สาม ขออนุญาตขายอาหารสัตว์ที่กรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เอกสารหลักฐานต่างๆ มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง แบบคำขออนุญาตขายอาหารสัตว์แบบขอสหนึ่ง สอง สำเนาบัตรประชาชนของผู้ยื่น สาม สำเนาทะเบียนบ้าน สี่ แผนที่ตั้งร้านจำหน่ายอาหารสัตว์ กรณีนิติบุคคล เพิ่มเอกสารดังนี้ หนึ่ง สำเนาหนังสือรับรองจดทะเบียน วัตถุประสงค์ และผู้มีอำนาจลงชื่อแทนนิติบุคคล ผู้ขออนุญาตไม่เกิน หก เดือน สอง หนังสือแสดงว่าเป็นผู้จัดการหรือผู้แทนซึ่งเป็นผู้ดำเนินกิจการของนิติบุคคล ขั้นตอนการขออนุญาตขายอาหารสัตว์ หนึ่ง ยื่นคำขออนุญาตขายอาหารสัตว์พร้อมหลักฐาน สอง เจ้าหน้าที่ตรวจสอบแบบคำขอ สาม เจ้าหน้าที่แจ้งผลตรวจสอบ กรณีผ่านเจ้าหน้าที่ออกใบอนุญาตและจัดทำใบอนุญาต กรณีไม่ผ่านจะต้องแจ้งหนังสือให้ผู้ประกอบการแก้ไขข้อบกพร่อง สี่ ผู้ยื่นคำขออนุญาตชำระเงินค่าธรรมเนียมพร้อมรับใบอนุญาต อัตราค่าธรรมเนียม หนึ่ง ประเภทขายส่งและปลีก ฉบับละ สามร้อย บาท สอง ประเภทขายปลีก ฉบับละ หนึ่งร้อย บาท
ภาษีต่างๆ หนึ่ง ภาษีเงินได้ณที่จ่ายกรมสรรพากร ขั้นตอนการยื่นเงินได้ณที่จ่ายมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง มีและใช้เลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากร สอง หักภาษีณที่จ่ายทุกคราวที่จ่ายเงินได้ สาม ออกหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่ายให้แก่ผู้ถูกหักภาษี สี่ นำส่งภาษีที่ได้หักไว้ภายใน เจ็ด วันนับตั้งแต่สิ้นเดือนของเดือนที่จ่ายต่อสำนักงานสรรพากรเขตพื้นที่ ภาษีเงินได้ณที่จ่ายตามแบบภงดสาม กรณีบุคคลธรรมดา ภาษีเงินได้ณที่จ่ายตามแบบภงดห้าสาม ของนิติบุคคล สอง ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง สำนักงานเขตของกรุงเทพมหานคร วิธีเสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นผู้ประเมินให้และจัดส่งแบบประเมินภาษีให้แก่ผู้เสียภาษีในเดือนกุมภาพันธ์ของแต่ละปี และต้องชำระภายใน สามสิบ เมษายนของปีนั้น ซึ่งถ้าหากภาษีเป็นเงินก้อนตั้งแต่ สามพัน บาทขึ้นไป สามารถผ่อนชำระเป็น สาม งวดเท่าๆกันได้ เป็นเวลา สาม เดือน แบบประเมินภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประกอบด้วย หนึ่ง รายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง สอง ราคาประเมินทุนทรัพย์ สาม อัตราภาษีจำนวนภาษีที่ต้องชำระ สาม ภาษีป้าย ขั้นตอนการเสียภาษีป้าย ป้ายใหม่ เอกสารที่ต้องใช้ในการติดต่อมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง สำเนาบัตรประชาชน สอง สำเนาทะเบียนบ้าน สาม ทะเบียนพาณิชย์ สี่ แผนที่ตั้งพอสังเขป ห้า หนังสือมอบอำนาจกรณีไม่สามารถติดต่อได้ด้วยตนเอง ขั้นตอนการให้บริการ ยื่นแบบประเมินภาษี ตรวจสอบ ขอเอกสารเพิ่มเติม ออกสำรวจป้าย คำนวณค่าภาษี แจ้งให้ผู้ยื่นภาษีทราบ ออกใบเสร็จเงิน ป้ายของร้านพระนครซูเปอร์สโตร์มีขนาดกว้าง สอง เมตร คูณ สี่ เมตร เป็นป้ายประเภท สอง ป้ายมีอักษรไทยปนภาษาอังกฤษ ให้คิดอัตรา ยี่สิบ บาทต่อ ห้าร้อย ตารางเมตร การคำนวณภาษี สอง เมตร คูณ สี่ เมตร หารด้วย ห้าร้อย ตารางเซนติเมตร คูณด้วย ยี่สิบ บาท จะเท่ากับ สามพันสองร้อย บาทต่อปี
ค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นไงกันบ้างล่ะคะ ทุกคนก็จะได้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับการเปิดร้านค้าอุปโภคบริโภคนะคะ ที่เราจะต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายค่ะสำหรับข้อมูลนะคะที่ตกหล่นไปบ้างนะคะ ทุกคนก็สามารถเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ในเว็บไซต์นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ สมาชิกในกลุ่มทุกคน แล้วก็ขอขอบคุณอาจารย์ดรเกรียงไกรโพมณีด้วยนะคะ ที่ให้ความรู้กับพวกเราค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย